สวัสดีค่ะ รักแท้จ๋า กาลครั้งหนึ่ง มีคนคู่หนึ่งนะคะ เวลาอยู่ด้วยกันเนี่ย รักกันจังเลย เป็นความสุข เป็นเสียงหัวเราะ เป็นความห่วงใยใส่ใจ เอื้ออาทรต่อกัน ใครคนหนึ่งมีความเป็นเด็ก เป็นคนที่มี อาจจะเป็นรักต่างวัยได้นะคะ แล้วใครคนหนึ่งก็แลดูจะเป็นผู้ใหญ่ ที่มีความ มีหน้าที่การงานดีอะเนาะ มีลูกน้องมีบริวาร มีความมีมาด มีทรง เก็บทรง มีความเป็นตัวกูของกู ชอบบังคับความ เอ้ย ชอบควบคุมความสัมพันธ์นะคะ คือเขาอาจจะติดนิสัยที่เขาไปใช้กับลูกน้องบริวารของเขา แล้วเขาก็มาใช้กับเรานะคะ เป็นคนที่เอาแต่ใจขี้หึงขี้หวงแต่ไม่แสดงออก มันเป็นการจบกันไปแบบรวดเร็วมากเลยอะค่ะ เพราะมีการบล็อกกันด้วยนะ ไม่ทั้งเราและเขาก็บล็อกกัน ตอนนี้ยังไม่ได้ ก็บล็อกกันอยู่อะ แต่ว่าพอเวลาผ่านไปเนาะ ตอนที่ไม่ได้คุยกันไม่ได้ติดต่อสื่อสารมีการแอบส่งกระแสจิตเรียกกันด้วยนะ ไม่รู้ว่าใครเรียกใครแหละ มันยังคิดถึงอะ ยังห่วงหาอาทร ยังอยากเริ่มต้นใหม่ รอจังหวะเวลา ในการที่จะเข้าหาในการที่จะติดต่อคิดหาวิธีอยู่จะทำยังไงดีนะ อยากจะทุ่มเทอีกครั้งหนึ่งอยากจะกลับมาพัฒนา เหมือนอยู่ด้วยกันแล้วมันมีความรู้สึกว่ามันมั่นคงอะมันมีความเป็นครอบครัว มันมีความอบอุ่น มันเป็นการเติมเต็มอะค่ะ พอตอนที่ห่างหายกันไปมันได้ตื่นรู้ว่าอาจจะไปเจอใครต่างๆนานา อาจจะไปมีตัวเลือกอื่น แต่ว่าตอนที่จากไปก็ยังจากไปเพราะยังรักนะ แต่มันน่าจะมีประเด็นความขัดแย้ง ไม่เข้าใจอะไรยังไงกัน ใจอะอยากจะมาหากันแล้วนะ อยากกลับมา มีความรู้สึกว่า เรื่องที่เธอกับฉันได้เจอกันเนี่ย มันไม่ใช่เหตุบังเอิญ มันเป็นเหมือนโชคชะตานำพาให้ฉันได้มาเจอกับเธอ แล้วโชคชะตาก็มาพรากฉันให้ไปจากเธอ อยากทำทุกวิถีทาง อยากกลับมาพูดคุยให้ได้มีการพัฒนาได้สานต่อ เพราะรักอยู่ด้วยกันแล้วมันรัก มันแบบ มันมีความสุขเคมีตรงกัน กินเที่ยวเสียงหัวเราะ ไลฟ์สไตล์ตรงกัน รู้สึกว่ามีเห็นคุณค่า อยากมามอบสิ่งที่ดีๆให้ อยากมาทำอะไรที่ดีๆให้คิดถึงเหลือเกิน อยากกอด เครียด ไม่ได้อยู่ด้วยกันเนี่ยเครียด รู้สึกขาดหาย รักเธอนะ รักแท้ทุกคน เป็นกำลังใจให้นะคะเพื่อนๆ ขอให้ทุกวัน